สวัสดีครับ วันนี้ผมรองบารมีหลวงพ่อทิมนะครับผมจะมาตามนัดที่พี่เพื่อนที่ผมสัญญาว่าจะทำคลิปที่สองของประสบเรื่องประสบการณ์ของพ่อกวยนะครับผมวัดโฆสิตารามนะครับผม เรื่องก็มีอยู่ว่าที่ผมได้ขออนุญาตพี่เขาไว้แล้ว แล้วจังหวะพี่เขายังไม่ตอบผมมา ผมก็เลยไม่กล้าทำเพราะต้องรอคำอนุญาตจากพี่เขาก่อน เพราะเราต้องใช้ภาพ ก็คือพ่อตาเขาเนี่ยนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่านี่ครับผมจะมีกิจกรรมให้พี่เพื่อนก่อนนะครับผมนี่ครับรูปถ่ายใบนี้ครับผมปีสองที่ประสบการณ์ที่สองแชร์แล้วนะสองแชร์แล้วก็ประสบการณ์สองสองประสบการณ์แล้วก็หลายๆประสบการณ์นะครับผมก็ วันนี้ผมมีกิจกรรมให้เพื่อนเพื่อนกดติดตามผมใน YouTube แล้วก็กดตรงกระดิ่ง แล้วก็กดคำว่าทั้งหมด พี่ๆเพื่อนจะได้รูปถ่ายใบนี้นะครับ กฎกติกามีอยู่ว่าพี่เพื่อนต้องกดทายเลขใต้กระทู้นี้ หรือกระทู้ไหนก็ได้ของผมที่ผมทำใน YouTube ไว้กฎมีว่าผมจะจับเป็นคูปอง ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า ก็มีทั้งหมด สิบ ลูก ใช่ครับ ผมจะจับมาเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดไว้ให้ในหน้าเฟซผมแล้วก็ลงใน YouTube พี่ๆท่านใดที่ทายกดทายแล้วถูกผมจะให้คนคนแรกนะครับ ผมจะดูวันที่นะครับ ผมจะดูทุก YouTube ผมผมเลย กฎก็มีอยู่ว่าพี่ต้องกดติดตามผม แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดคำว่าทั้งหมด พี่จะไม่พลาดคลิปผมที่ผมทำไว้ ถ้าห้ามลบคำว่าติดตามนะครับผม ถ้าผมผมเห็นว่าไม่ลบติดตามผมจะไม่ให้สิทธิ์นั้นนะครับอ่ะไปกันต่อนี่ครับ รูปถ่ายแบบนี้ก็เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวนนะครับผมปี ปีหกสิบสามนะครับผมรุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับผมถือว่าเป็นรูปถ่ายปีย้อนยุคปีสิบสองนะครับผมถือว่าร้อนแรงมากครับนี่ครับ ผมจะให้พี่ๆเพื่อนหนึ่งสิทธิ์เลยนะครับผมนี่ครับถือว่าแชร์ประสบการณ์หลวงพ่อแล้วกันถือว่าเผยแพร่บารมีไปนะครับผม ก็เรื่องเล่าก็มีอยู่ว่าของที่พี่คนหนึ่งเขาได้มาแชร์ไว้ใน YouTube นะครับผมก็เขาก็เขียนไว้ว่าเรื่องเล่าจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก็คือวันอังคารวันที่สี่พี่ชายคนนี้เขาได้ ได้ ได้ลงไว้ในกลุ่มศรัทธาในกลุ่มศรัทธาครับผมศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ก็เขาก็เขียนไว้ว่าในช่วงเช้าเรื่องมีอยู่ว่าพ่อตาของภรรยาเกิดประสบอุบัติเหตุจากที่สูงชั้นสองของบ้าน ครับผมก็เลยโดยโดยล่วงหล่นลงมาโดยนำหัวศีรษะเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบให้พี่เพื่อนๆหลังหลังคำพูดนี้ครับผมจะบรรยายให้อีกทีแล้วผมจะเล่าเหตุการณ์ที่พี่เขาเขียนให้ก่อนครับล่วงหล่นหัวมานำหัวลงมาก่อนนะครับผมไปกระแทกกับ โต๊ะไม้หินอ่อน ไม้หินอ่อนถือว่าหนานะครับถือว่าหนาเลยนะครับแล้วซึ่งผลปรากฏคือโต๊ะไม้หินอ่อนแตก โดยพ่อตาเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ตกลงมานั้น หลังจากกระแทกกับอะไรก็ไม่รู้จากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย ครับผมนี่คือพ่อตานี่คือพ่อตาเขาเล่านะครับผมแล้วก็ จนอยู่ มีคนเรียกไก่กระไดครับผมลุกลุกได้แล้ว ก็จึงรู้สึกตัวขึ้นมาคือลุงคนเนี้ยชื่อชื่อลุงไก่ มีคนได้ไปเรียกให้เขาลุกขึ้นได้แล้วก็ประสบว่าน้ำ เลือดเนี่ยเต็มตัวท่านเลยเลือดสดๆเลยผมเต็มตัวเพราะหัวท่านแตกครับผมถือว่าหัวท่านแตกครับผมไปหมดเลยแล้วก็แล้วก็พบว่าโต๊ะม้าหินอ่อนนะครับผมที่ที่เป็นโต๊ะม้าหินอ่อนนะครับแตก แตกเลยนะครับผมถือว่าแตกครับในข้างต้นพบว่าพ่อตาได้ห้อยรูปถ่ายเนี่ยก็คือใบนี้นะครับรูปถ่ายคือใบนี้นะครับติดตัวตอนที่ว่าพี่ชายคนนี้เขาได้นิมนต์แล้วก็เช่าบูชามาแล้วก็ให้พ่อตาเขาใส่นะครับให้ลุงไก่นะครับผมให้ลุงไก่ให้ลุงไก่ได้แฝงนี่นะครับรูปถ่ายใบนี้ครับก็ เป็นรูปถ่ายใบเดียวปีหกสามรุ่นแม่ตาสิทธิ์นะครับผมถือว่าประสบการณ์นะครับผมจากนั้นสถานที่เกิดไม่น่าเชื่อจริงๆว่าพ่อตาจะหล่น เอ่อหล่นมาแล้วใช้คอหัวลงมาก่อนนะครับผมถือว่าหัวหัวมาแต่หัวไม่หักครับพี่หัวไม่หักเพราะหัวหล่นมาก่อนจังหวะพลิกตัวจังหวะลงมาก่อนก็เลยครับผมตกจากที่สูงนะครับผมโต๊ะม้าหินก็แตกมีภาพประกอบการเนี่ยผมแล้วก็มีภาพลุงที่ไปเย็บหัวมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าต่อหากไม่ได้บารมีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมพ่อตาผมคง ไม่สามารถกลับมาทำอะไรได้ปกติแน่นอนครับผมบอนอจากการ ซี เอฟ ของการสแกนสแกนครับผมเรียบร้อยผลปกติ ไม่น่าเกิดไม่น่าอะไรน่ากังวลโดยมีบาดแผลเย็บแค่แปดเข็มนะครับผมถือว่าแปดเข็มแปดเข็มแต่เนื่องจากการจ่ายจ่ายจ่ายยากลับบ้านตามปกติ ก็พี่พี่พี่เขาก็เขียนว่าณ สิวัง พรมมามะอาอุสาธุสาธุบารมีหลวงพ่อกวยนะครับผมถือว่าพี่เขาก็ได้เขียนแล้วแชร์ประสบการณ์ประสบการณ์อันนี้น่าจะแชร์ประมาณเกือบร้อยแชร์แล้วนะที่ผมเห็นนะประมาณถ้าเกือบเกือบร้อยแชร์ถ้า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 ก็ประมาณแปดสิบฝากเกือบร้อยแล้วครับเพราะว่าถ้าถ้าพี่เพื่อนได้ได้ได้เห็นเห็นในกลุ่มนะผมผมจะมีภาพประกอบให้ดูแล้วลุงคนเนี้ยเขาก็ตอนถ่ายรูปมาเขาก็ยังยิ้มนะครับถือว่าไม่เป็นอะไรลุงเขายังงงลุงไก่คนนั้นเขายังงงว่าทำไมถึงไม่ไม่เป็นมากกว่านี้แต่แปลกใจลุงก็ถามว่าที่ผมโทรหาพี่คนนี้เขาบอกว่าแปลกใจเขาบอกมีคนมาเรียกไก่ไก่ลุกได้แล้วเนี่ยครับก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นบารมีหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่คือประสบการณ์ เรื่องที่พี่คนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังนะครับผมก็ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ความเชื่อของคนดีฝ่าเราอย่าไป คนไหนเชื่อก็เชื่อคนไหนไม่เชื่อเพราะเราเราไปลบหลู่ไม่ได้ครับผมถือว่าบารมีหลวงพ่อกวยท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเราเราก็แชร์ประสบการณ์มาเฉยๆแล้วก็มีภาพจริงตัวจริงไม่มีสแตนครับผมถือว่าผมก็ได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ขออนุญาตพี่เขาแล้วเราก็เลยอยากจะมีภาพ แล้วก็จะเล่าเรื่องราวให้ต่ออ่ะโอเคไปกันครับ เนี่ยครับก็คือภาพประกอบที่ผมบอกเลยว่าพี่พี่คนหนึ่งเขาได้ลงมาใน YouTube ดังกลุ่มขัดทานะครับผมแชร์ประสบการณ์มานะครับเนี่ยก็คือเขาเขียนไว้ลุงไก่ครับผมก็ได้ตกจาก บ้านชั้นสองลงมาแล้วก็เอาหัวลงมาก่อนก็หัวก็เลยมาแทกกับ โต๊ะไม้หินอ่อนครับผมถือว่าแล้วก็เขาบอกว่ามีคนมาเรียกเขาว่าไก่ไก่ลุกได้แล้วลุงเขาก็ลืมตามาแต่เลือดตอนนั้นเต็มตัวลุงเขาเลยนะครับเนี่ยก็คือการคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนที่ที่บอกว่าฟังมาจากเรื่องเล่าแล้วน่าจะการหนักหลวงปู่น่าจะคุ้มครองแน่นอนครับผมพี่เขาบอกว่าใช่ครับพี่ พ่อตาผมใส่รุ่นเมตตาสิทธิ์ครับผมถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นปีสิบสองครับผมพี่เขาบอกมาครับผมเราก็ได้ดูครับผมแล้วก็ประสบการณ์แชร์กันมาแล้วก็พี่เพื่อนเพื่อนที่โดนกันมาหลายๆคนเขาก็บอกว่า เนี่ยบ้านผมคือผมมีก็เคยโดนมาเหมือนกันครับผมคือประสบการณ์หลวงพ่อช่วยหนักให้กลายเป็นเบาก็คือเราเราจะได้รู้ว่าการการที่เราใส่ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยท่านก็บอกแล้วว่าท่านบารมีท่านคือรูปจะอัดกี่ครั้งก็ถือว่าท่านก็ได้เหมือนปลุกเสก เป็นเหมือนท่านอยู่หรือไม่อยู่ครับผมถือว่ารูปถ่ายท่านถือว่าดีครับผมแล้วก็การที่เราเห็นแล้วคือนี่ครับใช่ครับผมเองก็เคยมีประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้ครับแต่ผม ไม่เบี่ยงยกยากคนไปครับผมก็คือก็คือเขาได้บอกว่าคือประสบการณ์ของเขาเนี่ยคือเขาไม่มีเปลี่ยนไปจากตรงนี้เลยคือเกิดขึ้นแบบไม่ตั้งใจและ ไม่น่าเกิดครับผมพี่พี่พี่คนนี้เขาก็เลยบอกครับผมแล้วก็มีพี่อีกคนนึงเขาก็จะบอกว่าผมก็เจอมากับตัวแล้วครับวันปีนี้ไหมผมไม่จุดพลุที่สถานที่หนึ่งขนาดใหญ่สรุประเบิดใส่หน้าแขนเต็มแต่แม้รอยนิดเดียวก็ไม่มีพี่เพื่อนเพื่อนเขาก็เลยมาคอมเมนต์กันเยอะก็คือถือว่า เผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยครับผมบางบางคนก็ไม่อยากลงรูปกลัวอะไรหลายอย่างคือแบบ ไม่กล้าประสบแจกลัวคนจะว่าไม่จริงอาจดูโคโลกแต่ถ้าใครได้เจอกับตัวจะรู้นะครับว่าบารมีหลวงพ่อกวยท่านดีจริงๆ ถือว่าจะเป็นรูปกระดาษที่ไม่ทันท่านแต่ เรา สัมผัสได้นะครับผมส่วนตัวผมเองผมเคยโดนมาแล้วผมรู้เนี่ยครับก็คือภาพประกอบลุงไก่คือคนนี้คือลุงไก่นะครับผมก็ขออนุญาต เจ้าของภาพมาแล้วว่าเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยค่ะเนี่ยครับที่คอท่านใส่อย่างเงี้ยครับคือลูกเขยลูกเขยคนนี้ได้ส่งรูปภาพไปให้พ่อตาคนนี้และพ่อตาคนนี้ก็คือลุงไก่เนี่ยได้ใส่ รูปถ่ายปีสองรุ่นเมตตาศิษย์ครับผมเต็มองค์พี่เพื่อนเพื่อนที่รู้จักกันตอนนี้ถือว่า เกิดประสบการณ์หลายๆหลายๆหลายๆครั้งนะครับผมก็รุ่นเมตตาศิษย์ถือว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่แรงนะครับผมส่วนตัวนะครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็จะมีภาพประกอบที่ลุงเขาได้ไปเย็บตอนที่เขาตื่นขึ้นมามีมีคนเรียกลุงเขาว่าไกลไกลตื่นได้แล้วเนี่ยลุงก็ตื่นขึ้นมาแต่เลือดนี่เต็มตัวเลยเขาก็เลยพาเขาพาส่งโรงพยาบาลเห็นผมถามพี่พี่เขานะครับเขาบอกส่งโรงพยาบาลแล้วก็หมอก็เลยถามว่าใส่แพ้อะไรลุงก็บอกว่าฝ่ายหลวงพ่อกวยลูกชายส่งมาให้เราเขาก็บอกว่าพระอะไรคือลุงก็บอกว่าหลวงพ่อกวยหรือเปล่าเขาก็เลยหยิบที่คอมาดูเขาเป็นหลวงพ่อกวยเขาก็เลยบอกบอกไปแล้วก็ลุงก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วก็เลยเออลุงก็เลยเย็บก่อนออกโรงพยาบาลลุงเขาเย็บแล้วก็เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ดูว่าเป็นอะไรมากเปล่าแต่หมอบอกว่าไม่เป็นอะไรก็เลยก็เลยได้กลับบ้านก็เลยได้จ่ายยากันมาแล้วก็พักมาพักผ่อนที่บ้านครับผมก็เนี่ยครับดูที่รูคอของลุงครับผมที่ลุงใส่อยู่เลือดยังมีอยู่นะพี่ดูพี่ดูที่ตัวดูช่วงช่วงตัวเห็นไหมครับช่วงช่วงคอนะครับมันจะมีคล้ายๆเลือดอยู่นะครับผมคือแต่คล้ายๆเลือดแต่ไม่ใช่เลือดคือแบบ ยังไงแบบรังยังล้างคราบไปหมดครับคือถือว่ายังล้างคราบไปหมดครับผมที่ผมที่ผมเห็นนะคือเขาก็ ขอถ่ายรูปจาก พ่อเขาคือพ่อตาเขาเนี่ยครับคือลุงไก่นะครับก็ให้เห็นรูปว่าเนี่ยครับรุ่นรุ่นเมตตาศิษย์ปีสิบสองที่ลุงรอดตายมาได้ถ้าไม่ได้บารมีหลวงพ่อกวยวันนั้นคงอาจจะไม่มีลุงมานั่งคุยกับเราวันนี้เขาก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆของหลวงพ่อกวยเขาก็เลย ครับผมนี่ครับนี่คือภาพที่ลุงตกมาจากชั้นสอง ก็คือบ้านเนี่ยคือสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ ก็พลายส่วนมากก็จะเป็นหลังคาใช่ไหมครับร่วงลงมาเต็มเลยแล้วก็หัวลุงเนี่ยหล่นมาก่อน หล่นมากับมากระแทกกับโต๊ะหินอ่อนแต่ผมจะมีภาพโต๊ะหินอ่อนให้พี่ๆดูนะครับก็โต๊ะหินอ่อนถือว่าหัก หักได้ไงหักเฉพาะหัวไหมเพราะมันก็ตัวด้วยครับผมที่หล่นลงมาใครก็ไม่คิดว่าจะตกมาท่าไหนเพราะว่าไม่มีใครรู้ก็คือตกมาทั้งตัวหัวก็หล่นลงมาก่อนเห็นลุงเล่าให้ฟังว่าเขาตกหัวลงมาก่อนที่ลุงฟื้นมานะครับนี่ครับโต๊ะมาหิน ที่แตกสภาพเนี่ยไม่ใช่ว่าแตกเพราะหัวมันก็แตกเพราะตัวด้วยนะครับแตกเพราะตัวแล้วก็แตกเพราะหัวคือหัวหล่นมาก่อนแล้วก็ตัวลงมาทับมันก็เจอเกิดจากความแรงแล้วก็ความหนักของคนคือภาพประกอบการก็คือผมก็เลยให้พี่เพื่อนดูว่าเนี่ยคือภาพที่ลุงไก่เขาได้โดนมาผมก็อยากแชร์ประสบการณ์ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนสมาชิกที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็ฝากกดติดตามผมนะครับในช่อง YouTube ผมผมมีกิจกรรมดีๆให้พี่เพื่อนได้รับชมแล้วก็ได้รูปถ่ายใบนี้ได้นะครับผมมีกติกาไว้แล้วนี่คือครับนี่คือรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยที่ผมผมทำไว้ ของรูปถ่ายนะครับผมพี่ลองฟังดีๆนะครับ ท่านได้กล่าวไว้ว่าท่านเสกตัวก่อนนั่งถ่ายรูปทุกครั้งโดยเฉพาะ ภาพท่านไม่ว่ากี่สำเนาก็ยังคงศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีทั้งแรงครูผู้อธิษฐานจิตดังนั้นแม้ ภาพท่านคนที่อธิษฐานนำไปบูชาก็เกิดปาฏิหาริย์ประสบการณ์ได้มากมาย มึงนับถือกูเป็นอาจารย์ กูจะทิ้งลูกศิษย์ได้ไง รูปของกูถึงอัดแล้วอัดอีกก๊อปปี้ก็ยังขลังเหมือนเดิม เพราะตอนกูจะถ่ายรูปกูอธิษฐานตัวและเสกผ้าเอาไว้แล้ว อยู่คนเดียวเปลี่ยนกายแสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่สองคนมีแต่ความทุกข์สนุก แสนสนุกแต่ไม่สบาย มีของที่กูเสกสร้างกูเสกติดตัวไว้แม้เพียงชิ้นเดียว เวลามีปัญหาถ้ากูไม่ช่วยมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าอาจารย์ พอกูตายสังขารกูก็เหมือนดังซากทั่วไป ส่วนจิตกูมาสิงอยู่ในรูปนี้แล้วไม่ไม่ไปไหน หากมึงคิดถึงกูที่รูปนี้กูอยู่ที่นี่คอยดูแลพวกมึงอยู่ ตราบใดกลิ่นธูปควันไม่จาง ผู้คนยังกราบไหว้ระลึกถึง กูจะค่อยคุ้มครองรักษาไม่ว่าพวกมึงจะตายแล้วเกิดกี่ครั้ง กูก็ยังอยู่บ้านแคช่วยมึง พวกมึงตลอดไปบารมีหลวงพ่อกวยนะครับผมคำคาถาก็ก็เป็นคาถานี้นะครับ ณสิวังพมมามะอะอุ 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 ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อกวยนะครับผมขอให้ลูกช้างแคล้วคลาดปลอดภัยเงินทองไหลมาเทมาฝากเงินฝากทองขอให้ลูกช้างครอบครัวมีความสุขความเจริญสาธุสาธุสาธุบารมีคุ้มครองครับบารมีหลวงพ่อกวยก็นี่คือเป็นคาถาของหลวงพ่อกวยนะครับผมที่ผมเอ่ยไปขอนี้ก็ขอจบนะครับเพียงเท่านี้